ว้ายผี ว้ามันเป็นซอมบี้ว้า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ กับเกม Minecraft อ่า เมย์ก็ลองทดสอบเล่นดูนะคะว่า Minecraft เป็นยังไง อ่า เดี๋ยว อันนี้เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เหมือนอยู่ในป่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เออ วิเอ็กกี้เห็นอะไรแวบๆ เฮ้ย มี อันนี้อะไรอ่ะ ไหนดูดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ หนอนเหรอ หนอนใช่ปะ เฮ้ย ตายแล้ว อะไร อุ้ย มีดอกไม้ นี่ผีเสื้อ โอ้ สวัสดี ผีเสื้อสวยนะคะ อ่า ไหนลองต่อยมันสิ แล้วเราจะได้อะไรปะ ไหนอะ ว่าไม่ได้อะไรเลยอะ เนี่ย ฟักทองเหรอ แล้วมันคือฟักทองใช่ปะ อ่า เก็บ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 เลยละกัน นี่ อ่ะ เก็บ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  เห็นเขาบอกว่า อ่า ไม้เนี่ย เอาไว้สร้างอาวุธได้นะคะ เก็บไม้ก่อน อ่า นี่ อุ๊ย นั่นอะไรอ่ะ เออ น่าจะเป็นแพะนะคะ หรือแกะ เออ แกะเนาะ เฮ้ ตายซะ อย่าทำผมเลยครับ อย่าทำผมเลย แหม เป็นอาหาร อ่า ไหนดูซิได้อะไร เหมือนรู้สึกว่าได้เนื้อแกะมานะคะ แล้วก็ได้อะไรอ่ะ ขนมันนะคะ น่าจะใช่นะ ขน อ่ะ ไอ้ตกหลุม แล้วเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ อุ๊ย ตรงนู้น มันมีอะไรอ่ะ ยักษ์แท่งยาวๆ เดี๋ยวเมย์ลองไปสำรวจดูนะคะ อุ๊ย แกะเต็มเลย อ่า เมย์จะเอาไม้ไปทุบหัวแกะ สวัสดีจ้า โอ้ น่ารักทุกตัวเลย โอ้ แต่ตอนนี้ฉันหิวมากเลย ขอหน่อยเถอะ นี่ นี่ ตาย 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 ตายเป็นอาหารให้ฉัน แฮ่ แฮ่ ตาย อุ้ยนี่มันซาดิสมากเลยเราหนีกันเถอะ เออแกว่าฉันซาดิสใช่ไหมนี่ โอ้ยนี่มันโรคจิตไล่ฆ่าพวกเรา เฮ้ ตายตายตาย ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้บ้าที่สุด ทำร้ายสัตว์ไม่มีทางสู้ แหมฉันชอบมาก เออพวกแกเป็นอาหาร ตายตายนี่ตายซะ เฮ้ย ได้โปรดเอาไว้ชีวิตเราด้วยเถอะ เรามีลูกมีเมียนะ ดีนี่ ให้ลูกกำพร้าเออ ไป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  เราจะไปที่ไหนกันดีอุ๊ยแกะเต็มเลยอะ นี่ นี่ฆ่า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 ให้หมดนี่นี่นี่ โอ้ยเรารู้สึก เรารู้สึกผิดนะคะ ที่ฆ่าแกะไปหมดเลย รู้ละทำไมแกะถึงศูนย์พัน อ๋อเพราะเมนี่เอง ไล่ฆ่าแกะหมดเลยนะคะ หุยตรงนี้สวยมากเลยอะและ ตรงนี้อะไรอะ หุย มีมีตัวอะไรอยู่ในน้ำด้วยอะ นั่นนั่นคือแมงกะพรุนใช่ปะ เฮ้ย น้ำใสมากแล้วมีปลาอะไรอะ อุ้ยเมย์อยากอยากลงไปอะ แล้วเมย์จะตายไหมอะ มันจะกินเมย์ไหมอะ เดี๋ยวเมย์ลองไปสำรวจดูดีกว่า เฮ้ยนี่อะไรอะปลาอะไรอะ เมย์จำได้ในไหมครับที่เมย์เคยจับอะ มันมีเฮ้ย นี่แน่ อะไรอ้าตายเลยอะเออ เออเจอฉลามนะโอ้ในน้ำน่ากลัวมากเลยอะโอ้ อ่าเมย์ก็ มาเกิดที่ใหม่นะคะ แล้วก็เอาหมวดใหม่นะคะเอาหมวดแบบว่า เอาชีวิตรอดเมื่อกี้ hardcore ไปหน่อยนะคะหมวดที่แล้วนะคะ ทีเดียวตายเลยเฮ้ยเมย์เจออะไรอะ พอมาเกิดตรงนี้มาเจออะไรอะ เดี๋ยวดูซินี่คือตัวอะไร เอ่ม ทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้น่าจะเป็น สวัสดี เธอใช่อาหารของฉันหรือเปล่าไม่ไม่ฉันเป็นหมู จริงเหรอเออก็เป็นอาหารนะสิไม่ไม่เราไม่ใช่อาหาร เรามีแลคโตบาซิลลัสและคอเลสเตอรอลสูงนะ ไขมันสูงอะรู้จักหรือเปล่าไม่รู้จักแต่ฉันหิวฉันต้องการกินอย่างกี้เพิ่งตายไปแต่แกต้องตายอย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉันเลยมันเป็นหมูน้อยตัวน้อยๆนี่หมูตัวน้อยๆแต่ได้เนื้อแฮ่ๆนี่ ฆ่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมู โอ้ยอีโรคจิตอย่าทำอะไรเราเลย ไปกินไปกินตัวอื่นโน่นเราเป็นตัวที่มีไขมันสูงนะเธออยากอ้วนเหรอนี่ฉันต้องการไขมันเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น อุ๊ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร โอ้ ผีเสื้อ สวยจังเลย โอ้ แล้วมันจะได้อะไรไหมอ่ะ ไหนลองทุบก่อน อ่า ทุบไม่ถึง ตาย ตาย อ่า ไปดีกว่า ผู้หญิงคนนี้นิสัยไม่ดี ชอบทำร้ายพวกเรา นี่แกว่าฉันเหรอ ไหน แน่จริงอย่าบินดิ เดี๋ยวเมย์ไปดูบ้านตรงนู้นดีกว่า เผื่อมีอะไรนะคะ มีบ้านคนด้วย หูหมูเต็มไปหมดเลย ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยมาแล้ว มันมาฆ่าเราแล้ว เราหนีกันแล้ว นี่ ตายตายให้หมดตายตายไอ้หมู ที่นี่เป็นที่ที่ เหมาะสมในการ อุ๊ย เราได้อะไรมาในมืออะ อ๋อ รู้สึกว่าเราจะได้เมล็ดพันธุ์มานะคะ อ้าว เรามาทุบหัวหมูได้ด้วยเหรอ อุ๊ย เจ๋งอ่ะ ฮ่า ตาย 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 ต้องการอาหาร อ่า รู้สึกว่าเกมนี้โหดมากเลยนะคะ ให้เราอ่ะต้องฆ่าสัตว์ที่น่ารักน่ารักทุกตัวนะคะเนี่ย เพื่อมาเป็นอาหาร ตายซะ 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 ตาย ไปดีกว่า อุ๊ย เราเจออะไรอ่ะ สวัสดี เอิ่ม เอิ่ม เธอเป็นคนหรือเปล่า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ เราเป็นพวกเราเป็นนักบวชครับ นักบวชเหรอ ใช่ พวกเราไม่มีผมเห็นไหมครับ เอิ่ม ก็ใช่นะ ทำไมหน้าเหมือนนกจังเลย พวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีจมูกยาวครับ ไม่ใช่นกครับ เออ ไปดีกว่า ไม่อยากคุยด้วย โอ้ ที่นี่เป็นเหมือนเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ อุ๊ย ดูสองคนนั้นดีกำลังจีบกัน ใช่ไหม สวัสดี อ๋อ หมู่บ้านเธอสวยจังเลย <laughs> เหมาะที่จะเป็นบ้านของเรา เราขอบ้านเธอได้ไหม ไม่เอาดีกว่า อีนี่มันบ้าแน่ๆเลยอะ เราไม่อยากพูดด้วย ไปดีกว่า เธอไปกันเถอะ ไอ้ แกว่าฉันเหรอ นี่ แกว่าฉันเหรอ นี่ เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไรมั่งอะ รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะทำเหมือนไอ้นี่นะคะ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นฟาร์มข้าวปะ อ่า น่าจะใช่ แล้วเราได้อะไรอะ ไม่เห็นได้เลยเลย ไม่เห็นได้เลยเลยอะ ว้า งั้น อ๋อ อุ๊ย ปลูกได้ด้วย อ่า ฉันปลูกให้ใหม่นี่ นี่ เป็นไง อ่า ขออยู่ด้วยนะ ไหนดูซิ อุ๊ย ดอกไม้สวยมากเลยอะ อ่า เก็บ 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 เก็บก่อนนะ เดี๋ยวเมย์จะไปปลูกบ้านของเมย์เองนะคะ เอ๊ะ ทำไมตีไม่ได้อะ อุ๊ย ตรงนี้มีอะไร อุ๊ย ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วยอะ เจ๋งมากเลยอะ โอ้ รู้สึกว่าที่นี่มันจะเป็นเหมือนคล้ายเป็นหมู่บ้านนะคะ โอ้ อุดมสมบูรณ์มากเลยอะ เดี๋ยวเมย์ลองไปบ้านของแต่ละหลังนะคะ แอ เธอทำอะไรอยู่หรอ ฉันกำลังปลูกข้าว โอ้ ปลูกข้าวเหรอ ขยันจังเลย ไปดูที่อื่นก่อนดีกว่า แล้วนี่อะไร มีอะไรปะ อ๋อ นี่มีเป็นบ้านบ้านนะคะ เป็นบ้านที่พักอาศัยของชาวบ้านนะคะ ไหนดูซิ โอ้ ทำบ้านเจ๋งอะ หลังเล็กๆกระทัดรัดนะคะ อ่า โอ้ หมู อ่า ตายตายตาย โอ้ย ทำไมมันอึดอย่างนี้นะหมู อืม ตายสิ อย่าทำเราเลย อย่าทำเราเลย แอะ ตายซะละ อ่ะ เดี๋ยวเมย์เก็บดอกไม้ดีกว่า เอาไว้ปลูกบ้านของเมย์ ปลูกได้ไหมอะ น่าจะได้ เฮ้ย ทำไมตีไม่ได้อะ อุ้ย ข้างในนี้มีอะไรอะ ไหนลองไปดูซิ อุ้ย มี นี่อะไร นี่มีบันไดด้วยอะ แล้ว ขึ้นยังไงอะ อ๋อ ขึ้นไปเลยนะคะ โอ้ มีระเบียงด้วย โอ้ย มองจากตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ ดูฝูงหมูสิคะ โอ้ เต็มไปหมดเลย โอ้ มีภูเขา มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ อ่า ที่นี่น่าเหมาะกับการปล้นของเราจริงๆเลย เราเหมาะ เฮ้ย ถอยไป ฉันจะลง ไม่ลง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฆ่าอะไรดิ อุ้ยหมู เข้ามาอะไรทำอะไรในนี้ ฉันจะมาดูเธอเฉยๆ อย่าทำเราเลย อ่า ตายซะละ ร้องขอชีวิต รู้สึกที่นี่จะอุดมสมบูรณ์มาก ไหนดูซิ อุ๊ย นี่ ที่นี่มีแบบเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยนะคะ โต๊ะนะคะ และนี่อะไรเนี่ย ดูท่าทางน่าจะเป็นกล่องหนังสือนะคะ และนี่ไว้ทำอะไร อ๋อ เมย์เคยเห็นนะคะ เอ่ม อ่ะ เอาเนื้อใส่ มันเป็นกล่องเก็บของมั้งคะ อ่ะ ไม่ใช่ อ่า อ่า และตรงนี้มันทุบได้ไหมอ่ะ ไหนดูดิ อุ้ย ได้อะไรมา อุ้ยเมย์ได้สมุดมา เออ มีคนเห็นเราไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีใครทำร้ายเราเนาะ อ่า เสร็จเรา <laughs> เราขอยืมหนังสือไปก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไร แต่เอาไปก่อน เราเห็นแล้วมันรกบ้านนะ เราก็จะช่วย ในที่สุด ห้องนี้ก็โล่ง เมย์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เป็นไง ดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย <laughs> แล้วไว้ทำอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะไว้ รู้สึกว่า มันไม่ใช่กล่องแล้ว มันน่าจะไว้สำหรับคราฟของนะคะ น่าจะใช่ เอิ่ม เราไม่ได้ทำอะไรนะ เราแค่มาทำความสะอาด อุ๊ย ที่นี่ ที่นี่คืออะไรอ่ะ อุ๊ย เขาทำสวยมากเลยนะคะ ชาวบ้าน นี่มีระเบียงด้วย สวยอ่ะ อ๋อ เป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นจริงๆเลยนะคะ แล้วนี่อะไรอ่ะ ไหนขึ้นไปดูซิ รู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็น ดูรูปลักษณ์ ดูแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็น เดี๋ยวเมย์ดูก่อน โบสถ์นะคะ น่าจะใช่ อ๋อ เมย์รู้สึก เมย์รู้สึกผิดที่ไป ทำลายบ้านแล้วก็ฆ่าหมูนะคะ อ่า ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ อืม อ้า เราจะไปที่ไหนดีอ่ะ รู้สึกมันจะมืดๆแล้วนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีผีออกมาด้วยอ่ะ เฮ้ย แล้วเรากลัวผีแล้วเราทำยังไงให้มันเช้าอ่ะ เห็นเขาบอกว่าทำให้เช้าได้ด้วย อ่า อุ๊ย อะไรอ่ะ กระต่ายเหรอ กระต่ายใช่ปะ โอ้กระต่ายลูก ทำไมมันลักษณะแปลกๆจังเลยอ่ะ ใช่กระต่ายเปล่า ไหนดูดิ อุ๊ย น่ารักอ่ะ สวัสดี จะไปไหนเหรอ เราไม่ใช่กระต่าย แล้วเธอเป็นอะไรอ่ะ เราเป็นจิ้งหรีด อุ๊ย น่ารักจังเลย เออ มาเป็นเพื่อนกับฉันไหม ไม่เอาหรอก ทำไม เธอนิสัยไม่ดี เรานิสัยดีนะ มาเป็นเพื่อนของเราไหม ดูดิ มันกระโดดหยองๆเลยอ่ะ จับเลี้ยงได้ไหมอ่ะ ตัวเนี้ย ไม่เอา ฉันไม่อยากมีเพื่อนแบบเธอ เฮ้ย พูด พูดอย่างนี้ใช่ไหม แกต้องตาย นี่ เห็นไหมเธอนิสัยไม่ดี เธอไล่ฆ่าพวกเรา แอ้แก แกตาย ตาย ตาย เอาเมล็ดพันธุ์ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ อ่า เห็นอยู่แวบๆไปซะละ อ่า นี่ไงนี่ไง ไปไหนอย่าเพิ่งไป นี่ อุ๊ย อันนั้นคือตัวอะไร ไหนไปดูไปทักทายหน่อยสิ เอ รู้สึกเหมือนกับ โอ้ตาแดงๆด้วย มันคืออะไรเฮ้ยมันทำร้ายแม่อ่าช่วยด้วยตายอ่า ทำไมที่นี่มันโหดจังเลยอ่ะมันคือตัวอะไร อ่า เรามาเกิดที่ไหน เรามาเกิดที่เดิมนะคะ อุ้ยน่ากลัวกี้ตัวอะไรอ่ะ ใช่ผีหรือเปล่าอ่ะ รู้สึกน่าจะใช่มั้ง เฮ้ยนั่นไงผีไอ้ผีผีใช่ผีอุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยเราแล้วเราแล้วเราไปยังไงเฮ้ยกระโดดกระโดดโอ้เต็มไปหมดเลยโอ้ เฮ้ยทำไงอ้าอย่าเพิ่งจำฉันโอ้ผีขอโทษขอโทษผีผีผี อ่า โหบานเลย เออโห creeper ใช่ไหมนั่นคือ creeper เปล่า ไม่เคยเห็นนะ ไอ้แกฆ่าฉันเหรออีผีนี่ตายตายตาย ตัวอะไรก็ไม่รู้ต้องฆ่าให้หมดในใน เฮ้ยอย่าเพิ่งทำฉันอย่าเพิ่งทำฉัน ขออยู่ด้วย เร็วรีบปิดประตู เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวสุดๆเลยเร็วๆอย่าไปทางนั้น คือฆ่าตัวอะไรมาน่ะ ฉันไม่รู้นะอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยฉันมีเพื่อนนะเว้ย เออ ไปอย่าเข้าอย่าออกไปเดี๋ยวตาย เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอะ ไหนดูสิ มันยังอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเมย์ลองไปขึ้นไปดูก่อน อุ้ยโคตรน่ากลัวเลยผี อุ้ยดูมันมีเสียงด้วยอะเอ้ย แฮะแฮะ อ้าวไปแล้วเหรอ อุ้ยนั่นไงตาแดงๆนั่นไงที่มันฆ่าเมย์โอ้ตัวดำปีเลยนี่น่ากลัว โอ้โห ผีเต็มไปหมดเลย โอ้ น่ากลัว รู้สึกว่าตอนกลางคืนมันจะเป็นอะไรที่ เราไม่ควรออกจากบ้านนะคะมันไม่ปลอดภัยสำหรับเมย์ ไหนลงไปสิ มันยังอยู่หรือเปล่า โอ้ผีเข้าบ้านคนเฮ้ยแกอยู่ตรงนั้นแหละเออน่ากลัว อ่านั่นไงหูดูนี่ อย่าออกไปนะแก อุ้ยเสียงอะเต็มไปหมดเลยอะน่ากลัว อยู่ตรงนี้นะอย่าไปเปิดนะอย่าไปเปิดนะอย่าไปเปิดนะเว้ยเดี๋ยวผีเข้ามา มีอาวุธไหม เราก็มี ดูท่าทางเอาตัวรอดไม่ได้นะคะ ไม่มีอาวุธเราก็ไม่มีด้วยสิ อ่า อย่าเปิดนะ ไม่รู้สึกว่าเราต้องอยู่ตรงนี้เหรอ เข้าไม่ได้หรอกที่นี่มันโบสถ์นะเฟ้ยผีต้องกลัวอืมเฮ้ย ผีเข้ามาไม่ได้หรอกจริงเหรอเออดีผีเข้ามาไม่ได้จริงที่นี่เป็นโบสถ์เราจะมาถือศีลที่นี่ ฉันก็ว่างั้นแหละผีเต็มประตูเลย แต่เราต้องรอเช้านะพวกเราอ่ะจะต้องมาหลบผีที่นี่แหละเวลาตอนกลางคืนผีจะออกมาเพ่นพ่านที่นี่เต็มไปหมดเลย น่ากลัวจังเลยอะเธอเป็นเด็กมาใหม่เหรอใช่ใช่ใช่ฉันเป็นเด็กมาใหม่ เธอไม่ควรออกจากบ้านตอนกลางคืนนะ เพราะมันมีผีเต็มไปหมดและมันน่ากลัวมากๆเออ รู้สึกว่าหน้าพวกเธอก็หน้าเหมือนผีเนี่ย อุ๊ยนั่นตัวอะไรอ่ะ อุ๊ยตานี่แดงก่ำเลยอ่ะ อุ๊ยผีเฝ้าประตู ไม่ให้เราออกไปไหนเลยอ่ะเราต้องรอเช้าเหรอเนี่ย รู้สึกว่าขีดหัวใจเราจะลดนะคะ โอ้ยดูผีดิ ผีเต็มไปหมดเลย ทำไงอ่ะ เฮ้ย เอ้าเฮ้ย มันโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยผีโจมตีเหรอว้ายผี ว้ามันเป็นซอมบี้ว้า เฮ้ยว้า อ้า อ้าผีซอมบี้แพร่เชื้อ เชื้อระบาดนะคะ เฮ้ย ตายหมดเลยเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยน่ากลัว อ๋อซอมบี้ที่เป็นผีซอมบี้ตอนนี้คือเหมือนกับว่ามันมา มันก็เลยกลายเป็นผีซอมบี้เต็มไปหมดเลยใช่ป่ะกิฟใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันกลายร่างได้ โอ้แม่เจ้าขอขึ้นไปก่อน ผีผีผี เออ มันกลายร่างจริงๆด้วย นั่นไง นั่นไงอุ้ยหัวเยอะ แล้วเราจะเป็นด้วยไหมอ่ะ ไหนลองจิ้มมันดูก่อน นี่แน่ ว้ายขอโทษมีซอมบี้จริงด้วย อ่า น่ากลัว อ่า หมู่บ้านนี้ไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ อ่าว้ายตกตาย เราจะไปเกิดที่ใหม่ไหมอ่ะ เอิ่ม รู้สึกว่าที่นี่ที่ไหน เออทำไงอ่ะ เออ เฮ้ยเราต้องค่อยๆย่องนะ ผีเต็มไปหมดเลย ขอหลบหน่อยได้ไหม เอ้ย มันอยู่ตรงนี้ อ่าหมู่บ้านนี้น่ากลัว อ่าวิอันนั้นแสงอะไรอ่ะ รู้สึกว่า น่าจะใกล้เช้าแล้วนะคะ ใช่ไหม วิอะไรอ่ะ บ่อน้ำ วิเราต้องเอาของอ่ะวิเอ้ยปลาหมึกมาอยู่อะไรแถวเนี้ย เฮ้ย ลองฆ่าดูสิเผื่อได้อะไร นี่แน่ตาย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  ตายใช่ปลาหมึกหรือเปล่าแมงกะพรุนหรือเปล่าเนี่ย วิทำไมมันอยู่แถวเนี้ยเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ ตายแล้วมันได้อะไรมา ไม่รู้แหละแล้วกินได้เปล่าอะ ไหนลองดูสิ อ๋อหมึกดำนะคะ อุ้ยนั่นตัวอะไรเขียวๆเมย์เคยเห็นนะเมย์เคยเห็นที่เขาเรียกว่า creeper ใช่ปะ creeper ที่มันมันระเบิดได้อ่ะ อุ้ยไม่เอาดีกว่าไปทางอื่น ไปที่อื่น อุ้ย ผีไฟลุกใช่ปะ นั่นผีปะผีมันไฟลุกปะใช่ผีปะ หรือคนเฮ้ยผีจริงด้วยทำไมมันติดไฟอ่ะ อ๋อ เมรู้ละพอตอนเช้านะคะผีมันก็จะกลัวแสงแดดนะคะเหมือนผีทั่วๆไปเลย เฮ้เฮ้เฮ้ในสุดพวกแกในตัวอะไรอ่ะ โอ้โหตาแดงก่ำเลยขอโทษ ทักทักตัวผิดทักตัวผิดขอโทษขอโทษโอ้เต็มไปหมดเลยอ่า ทักทักทักตัวผิดทักตัวผิดอ่าไปดีกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยเลยอะ รู้สึกว่าเมย์อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ อุ้ยนั่นน้ำอะไรอะ แดงก่ำเลย น่าจะเป็นลาวามั้งคะ อุ้ยมันเป็นลาวาจริงด้วย โอ้ยที่นี่อุดมสมบูรณ์นะแต่ผีเยอะไปหน่อยแหมจิ้งหรีดแหมจิ้งหรีดมานี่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  แกจะทำอะไรฉันน่ะ มาเป็นเพื่อนฉันเถอะฉันกลัวผีแหม มานี่มานี่มานี่มาไปอยู่เป็นเพื่อนฉันไม่เอา นี่ตายไม่เอาที่ไม่ตายตาย โอ้ยมันกระโดดอ่ะไม่เอาก็ได้วะไปที่อื่นดีกว่า เออเราต้องการ รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะ คราฟดาบ แล้วก็จอบนะคะ เห็นเมเมเคยเห็นนะคะ น่าจะเอากับต้นไม้นี่แหละ ต้นไม้กับดินนะคะ อ่า แล้วไงต่อ เอิ่ม เดี๋ยว เอ้ย นี่อาหารขอหน่อยนะจ๊ะ ไม่ อย่าทำอะไรเราเลยอ่าเรามีลูกมีเมียแล้วนะ อ่า ไม่เป็นไร ตายแค่ไปตัวเดียว ตัวสองตัวไม่เป็นไรหรอก อ่า เมียแกไปหาแฟนใหม่ได้ อ่า ตาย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  นี่เน่โอ้ย เราเป็นลูกของตัวนั้น อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่แกก็มีลูกใหม่ได้ อืม วิเราเจอบ้านใหม่อีกแล้วใช่ปะ หรือบ้านเดิม หรือหมู่บ้านเดิม ฆ่าให้หมด โอ้ย อย่าทำเราเลย อย่าทำเราเลย อ่า ตายตาย ขออาหาร อ่า นะ อย่าทำอะไรเราเลยเนาะ อย่าทำอะไรเราเลย เรากำลังสูญพันธุ์แล้วนะ เรามีไขมันเยอะด้วย แหมฉันไม่กลัว ฉันต้องการอาหาร แหมเพื่อความอบอุ่นของร่างกาย เก็บอาหารเยอะๆนี่ โอ้ย ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ใจร้ายที่สุด อย่าหนีดิ โอ้ย รู้สึกเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า มันจะเป็นผีซอมบี้กันหมดหรือเปล่า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกัน ถ้าใครชอบเกมนี้ก็กดไลค์ให้เมย์ด้วยนะ และอย่าลืมกดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ